Isometric มันคือรูปทรงสามมิติที่มันจะมีด้านอยู่3ด้าน มันจะมีด้านบน ด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวา เขาจะเรียกว่า plan front แล้วก็ side อันนี้พี่เขียนคำว่า plan plan หรือ top view อันที่สอง front หรือด้านหน้า ส่วนใหญ่ front น่าจะอยู่ด้านซ้ายเสมอนะ เพราะด้านนี้คือด้านซ้าย ด้านข้าง อยู่ด้านขวา มองแบบนี้ สมมุติว่าพี่มีรูปทรงที่มันเป็นหน้าตาประมาณนี้ อันนี้อย่าเพิ่งซีเรียสว่าพี่ให้วาดอะไร ไม่ต้องวาดนะ ดูเฉยๆ นี่พี่แค่วาดให้ดูอธิบายภาพเฉยๆ โอเค เวลาวาดหรือขึ้นรูปทรงอะไรก็แล้วแต่พวกนี้ ให้เราขึ้นจากกล่อง แล้วเราค่อยเฉือนรูป ภาพที่ได้จะไม่เบี้ยว แล้วเราสามารถกะขนาดหรือกะรูปทรงได้ง่าย มันก็เหมือนทุกครั้งที่พี่เราวาดรูปอะอย่างวาดรถพี่ก็ให้ขึ้นจากกล่อง แล้วพี่แรงเงา เพื่อเน้น ให้ภาพมันดูชัดเจนขึ้นเวลาเราแรงเงาด้านใดด้านหนึ่ง ให้เลือกเอาว่าจะแรงเงาด้าน front หรือด้าน side อย่างนี้พี่แรงเงาด้าน front ภาพมันก็จะดูเข้าใจง่ายขึ้น อย่างนี้ พออย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บ ไอ้โครงที่เป็นกล่องเนี้ยไม่เกี่ยวแล้วนะ เนี่ยอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวแล้ว คราวนี้ภาพแปลน front side อ่ะเวลาเขาเขียนเขาจะเขียนแยกเป็นภาพ2มิติ รูปเนี้ย isometric เป็นรูป3มิติ เวลาทำข้อสอบหรือโจทย์ที่เขาให้มาเขาจะชอบให้เราแบ่งออกเป็นด้าน3ด้าน เป็นรูป2มิติ ดังนั้นเวลาเขียนถ้าแบบตามหลักกันจริงๆเลยอ่ะวิธีการเขียนแบบนี้มันคือการถอดแบบ3มิติมาเป็นแบบ2มิติ คือพื้นฐานการเขียนแบบอาคารนะตัวเนี้ย มันต้องมีการโปรเจกต์เส้นหรือการลากเส้นทาบขึ้นไป แปลนหรือ top view คือมองจากด้านบน ถ้าเรามองจากด้านบนนี้สิ่งที่เราเห็นอ่ะเราจะเห็นเป็นรูปเครื่องหมายบวก นี่คือวิธีการเขียนที่ถูกต้องเลยนะ แต่ถ้าสมมติว่าตอนสอบหรืออะไรเงี้ยมันสเก็ตมือง่ายๆได้ ไม่ต้องไปขนาดนี้มันเสียเวลา มันก็จะเห็นเป็นรูปเครื่องหมายบวกแบบนี้ แต่อย่าลืมว่าฝั่งเนี้ยสองฝั่งเนี้ยฝั่งช่องเนี้ยมันไม่มี ตรงเนี้ยมันโบ ดังนั้นในการเขียนแบบพวกเนี้ย ถึงแม้ว่าเราจะขึ้นโครงร่างเป็นกล่อง แต่พอเราเขียนแบบเนี้ยไอช่องเนี้ยจะต้องไม่มีนะ ไม่งั้นมันจะผิด ส่วนริมเนี้ยสองริมเนี้ยคือมีตรงนี้ แต่ว่ามันอยู่ต่ำกว่า มันอยู่ลึกกว่า ดังนั้นเส้นที่เขียนตรงเนี้ยให้อ่อนกว่า เส้นที่อยู่ด้านบนสุดอยู่ใกล้เราสุดเน้นให้เป็นเส้นเข้มเท่ากับว่าด้านนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือแปลน พอมาเป็นด้าน front ก็ดูริมนี้เนี่ยเราก็ชี้ขีดอันนี้คือแบบว่าให้เข้าใจแบบง่ายๆ เข้าใจ concept มันก่อน มันก็คือ3ชิ้นนี่แหละที่พี่แรงเงาไป แต่พอมามองเป็นภาพ2มิติมันคือ3แท่ง แท่งที่อยู่หน้าสุดเน้นเข้มก็คือแท่งตรงกลางด้านซ้ายถ้ามองมันก็จะมีส่วนที่เป็นรูปตัว L 1 อัน แล้วก็เป็นแท่งสี่เหลี่ยม2 อัน นี่คือแปลน front side ที่ได้ แต่เวลาเราเขียนคำตอบอ่ะ มันจะไม่ได้เขียนแบบนี้ อันนี้พี่ถอดจาก3มิติออกมาให้ดูก่อนว่าเป็นหน้าตาแบบนี้ แต่เวลาเราเอามาเขียนเรียงอ่ะ เราจะเขียนเรียงในลักษณะนี้ เขียนเรียงลักษณะนี้ คือแปลน front side เราต้องดูก่อนนะ อย่างรูปทรงเนี้ยที่พี่วาดมา มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ ซึ่งทั้ง3ด้านอ่ะ มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหมด ดังนั้นเวลาเราขึ้นโครงเนี้ย ก็คือเขียนเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมด เหมือนกัน แล้วเวลาวางเรียงเราจะวางเป็นรูปตัว L แบบนี้ แปลน front แล้วก็ side ดังนั้นเวลาเราเขียน ถึงแม้ว่าเราจะรู้แล้วว่ามันเป็นลักษณะ แบบนี้ แต่ว่าเวลาเอามาเขียน เราจะเอาแปลนมาเขียนก่อนเลยอ่ะ มันจะทำให้เขียน error ได้ง่าย เพราะอะไร แปลนอ่ะมันอยู่ในรูปของ การเอียงมุมองศาเท่ากัน บางครั้งเราจะดูไม่ออกว่าเราจะหยิบแบบนี้ แล้วเราบิดมาวางแบบนี้ หรือเราจะหยิบแบบนี้ แล้วเราบิดมาวางแบบนี้ มันอยู่คนละด้านกันนะ ดังนั้นนะให้เราเริ่มจากการเขียน front ก่อน เป็นอันดับแรก ดังนั้นเขียน front ก็คือตรงนี้ front มันเขียนง่าย front กับ side เขียนง่ายเพราะอะไร เรารู้อยู่แล้วว่าตรงนี้คือพื้น เนี่ยมันคือพื้น side เราก็รู้อยู่แล้วว่าตรงนี้คือพื้น front กับ side ตรงนี้คือพื้น เห็นไหมมันเลยง่าย อ่ะ คราวนี้เวลาเขียนส่วนใหญ่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย ก็คือให้เราใช้วิธีการกะค่ะ แบ่ง เป็นส่วน3ส่วนเท่ากัน เส้นที่เหลือก็อ่อนกว่า เพราะมันอยู่ไกล อยู่ลึกเข้าไป ตัวนี้อยู่หน้า สองอันนี้ถอยหลังเข้าไปข้างหลัง อันนี้อยู่หน้า ถอยหลังเข้าไปข้างหลังอย่างนี้ ประมาณเขียน side ค่ะ แต่ว่า ก่อนเขียน side เราสามารถกระโดดไปเขียนแปลนได้แล้ว เพราะอะไร เราดูแบบนี้ front น่ะ เรารู้แล้วมันเป็นแท่ง3แท่งแบบนี้ เราก็ดูจากแบบสีว่าตัวแท่งตรงกลางอย่างเงี้ย มันอยู่ติดกับตัวเครื่องหมายบวกตรงนี้ ซึ่งมันมีความกว้างเท่ากัน มันประกบพอดีกัน ซึ่งมันคือชิ้นนี้ ดังนั้นมันก็เป็นแบบต่อกัน มันคือชิ้นแท่งสี่เหลี่ยมที่ถอยหลังเข้าไปแล้วก็ประกบกับด้านข้างตรงนี้ของเครื่องหมายบวกก็คือด้านในนี้ ริมนี้ ก็เหมือนกัน ดังนั้นพอเราเห็นแบบนี้เราจะรู้แล้วว่าถ้าเราเขียน front ก่อน เราจะรู้แล้วว่าแปลนเราต้องบิดแบบไหน อย่างเงี้ยเรารู้แล้วว่าไอ้ช่วงที่เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม ชิ้นเล็กๆเนี้ยต้องอยู่ด้านบน ด้านล่างคือพื้นที่ไม่มีสี่เหลี่ยม นี่คือเหตุผลว่าทำไมให้เขียน front ก่อน เราจะได้รู้ชัวร์ว่าตัวนี้ต้องบิดยังไงอ่ะ อย่างที่บอกว่าความกว้างมันเท่ากันดังนั้นมันใช้วิธีการ project เส้นขึ้นไปได้เลยค่ะ ตรงนี้มันเป็น3ส่วนเท่ากันแล้วก็กะค่ะ แล้วเราก็ตีไปก่อน ตัดเข้มได้เลย อันนี้เราก็มีด้านบน2ชิ้นที่เป็นสี่เหลี่ยม ไม่ต้องกดเข้มนะคะ ส่วนด้านล่างไม่มีก็คือต้องไม่มีไม่มีก็คือต้องลบ ห้ามเขียนนะ ถ้าเขียนมันหมายความว่ามันมีชิ้นสี่เหลี่ยมอยู่นะ ซึ่งในแบบมันไม่มีโบ อันนี้สำคัญมาก อย่าลืมว่าต้องลบทิ้ง ทุกครั้งที่ล่างต้องลบทิ้ง แบบนี้ ด้านในเส้นไหนไม่ใช้ลบทิ้งค่ะ เพราะทุกเส้นที่เกิดในภาพ2มิติพวกนี้สำคัญหมดมีความหมายหมด โอเค พอมาเป็นด้านซ้าย คราวนี้ก็จะง่ายแล้ว เพราะถ้าเราดูจริงๆอ่ะ ด้านซ้ายด้านบนของตัว L ตัวนี้มันก็จะเป็นความกว้างเห็นปะ ต่อกับเครื่องหมายบวกริมนี้ ซึ่งมันก็คือความกว้างเท่ากัน แต่พอมาดูตรงนี้เวลาวิธีการเขียนฝั่งเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเราดูเนี้ยมันง่ายกว้างเท่ากันแล้วก็ตีเส้นลงมาตรงๆถูกไหม แต่ตรงนี้มันต่อกันเราจะเขียนโค้งแบบนี้มา มันก็จะกะไม่ได้ คือเราจะเขียนโค้งมาแบบเนี้ยอย่างเงี้ย เขียน ความกว้างมันไม่ได้ มันมีวิธีการเขียนแบบอยู่ เห็นสี่เหลี่ยมนี้ไหมที่พี่เขียนไว้แล้วพี่ขีดเส้นทแยงมุม ให้ใช้เส้นนะคะ ลากเบาๆไปชนเส้นทแยงมุมค่ะ ตรงนี้ก็ลากเบาๆไปชนเส้นทแยงมุม ลากเส้นตั้งลงมาค่ะ นี่คือการถ่ายขนาด ผ่านเส้นทแยงมุม ซึ่งเราจะได้ขนาดความกว้างเท่ากันเลย นี่คือหลักการเขียนแบบ ส่วนตรงนี้สูงขึ้นมาก็คือแบ่ง3ส่วนสูงขึ้นมา1ส่วนกะเอาค่ะ ถามว่าแบบนี้คือเสร็จแล้วหรือเปล่า ยังไม่เสร็จนะ เพราะอะไร ในการเขียนแบบเนี้ยค่ะ มันจะมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือเส้นประ คือพอมันเป็นภาพ3มิติ มันเป็น2มิติ อันนี้คือ2มิติ อันนี้ 2D ภาพทั้งหมด3อันนี้คือภาพ2มิติ แล้วมันต้องมีเส้นประเพื่อช่วยอธิบายรายละเอียดของภาพ อธิบายยังไง เช่น มันจะมีเส้นประ ด้านหน้าของตรงนี้ พี่เขียนให้ดูก่อน รูปที่ถูกต้องต้องมีเส้นประตรงนี้ค่ะ อันนี้ถือว่าเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยยังไง เอาง่ายๆ เวลาเรามองภาพของจริงอะเรามองจากด้านนี้ไปอะเราก็จะเห็นแค่ว่า อ๋อ ด้านนี้เป็นแท่งสี่เหลี่ยม3แท่งเป็นแท่งแนวตั้ง แต่เรา รู้ได้ด้วยภาพนี้เหมือนกันว่าด้านหลังของแท่งสี่เหลี่ยม3แท่งนี้มันมีก้อนสี่เหลี่ยมความสูงเนี้ยอยู่ข้างหลัง เพราะมันเป็นภาพ3มิติ เราเห็นพร้อมกัน3ด้านพร้อมกัน แต่พอมันเป็นภาพ2มิติอะเราเห็นแค่ทีละด้าน ดังนั้นด้านที่เราเห็นที่เป็นด้านฟอนต์น่ะ เราก็จะเห็นแค่3ชิ้นนี้ ดังนั้นเราจะต้องเขียนเส้นประความสูงของสี่เหลี่ยมที่มันแอบอยู่ข้างหลังเนี้ย เข้าไปด้วย เพื่อบอกให้เขารู้ว่าเฮ้ยมันมีความสูงของก้อนสี่เหลี่ยมอยู่นะ อยู่ด้านหลังนะตำแหน่ง ข้างหลังของ2ชิ้นนี้ที่เป็นสี่เหลี่ยมแนวตั้ง2ชิ้นนี้เลย ความสูงก็คืออิงจากอันนี้ นี่คือเหตุผลของการเขียนเส้นประ ดังนั้นถ้าเรายังมีเส้นล่างอื่นๆอยู่อ่ะ มันจะทำให้สับสนได้เวลาเราประกอบรูปเพราะโจทย์อ่ะ บางครั้งเขาก็จะเป็น3มิติให้เราแยกเป็น3ชิ้น แปลน front side หรือบางครั้งเขาเป็นแปลน front side เราให้เรารวบเป็นรูป3มิติ ดังนั้นทุกเส้นมีความหมาย ถึงแม้แต่ว่ารูปเนี้ยถ้าเส้นปะหายอะโจทย์นี้ก็ทำไม่ได้นะเราก็จะงงว่าเฮ้ยมันมีไม่มีไม่มั่นใจ ถ้าเราทำบ่อยๆเราจะรู้ว่าเฮ้ยโจทย์มันผิด โจทย์มันลืมเส้นปะ ถ้าเช็คดูหลายๆรอบแล้วเพราะว่าอะไรดูแบบนี้ สามด้านเนี้ยสัมพันธ์กันสัมพันธ์กันยังไงดูดิเนี่ยรูปเนี้ยมันคือรูปด้านข้างชิ้นที่หนึ่งนี้ ที่เป็นตัว L เนี่ยไอตัวเครื่องหมายไอตัวสี่เหลี่ยมแนวตั้งเนี่ยมันคือรูปด้านข้างตรงนี้ชิ้นนี้ มันคือตรงนี้ มันคือชิ้นตรงนี้ค่ะ แล้วชิ้นตรงนี้ มันคือตรงนี้ แล้วสองชิ้นนี้ที่พี่กากบาทมันอยู่ข้างหลังนี่ไง อยู่ข้างหลังนี้ แต่มันอยู่ต่ำ เห็นป่ะสัมพันธ์กันพอมามองด้านข้างตรงนี้นี่ไงชิ้นนี้นี่มันคืออยู่ชิ้นนี้ ที่เปลี่ยนสี ตัว L ตัวนี้ที่เป็นสีม่วงเนี่ยชิ้นเนี้ย นี่คือความสัมพันธ์ของภาพนะ มันคือริมนี้ค่ะ ชิ้นนี้นี่มันคือชิ้นนี้ ถ้าเรามองภาพแล้วเข้าใจ มันคือแบบนี้อันนี้คือพี่อธิบายเรื่องแปลน front side กับการเขียนด้านแต่ละด้านว่าที่มามันสัมพันธ์ยังไงถ้าเราเข้าใจเราจะสามารถเช็คได้เลยว่าไอ้สามด้านที่เราเขียนนะถูกหรือเปล่า จากรูปแบบนี้อ่ะ นี้ตัวอย่าง อันนี้คือตัวอย่างที่เขามีโจทย์มาให้แล้วให้เรารวบ เป็นก้อนสามมิติหนึ่งก้อน อันนี้ก็คือแปลน front side เหมือนกันแปลน front side เขาไม่มีก้อนนี้มาให้หรอก เขาก็จะมีแค่โจทย์แบบนี้ แล้วให้เราขึ้นเองวิธีการดูง่ายๆสุดเนี่ยถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัสสามอันเหมือนกัน ก้อนที่เราต้องขึ้นอ่ะขึ้นโครงอ่ะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นลูกบาศก์ อ่ะ ดังนั้นเวลาเราเริ่มทำจำไว้เสมอว่าให้ทำด้าน front ก่อนมันจะง่ายพอ front มันอยู่ที่พื้นนี่ตรงนี้ด้านนี้ด้าน front อ่ะนี่ front นี่ side นี่แปลน ทำ front ก่อน ถ้าเราดูรูปเนี้ย สังเกตง่ายๆลองแบ่งคร่าวๆดูอย่างเงี้ยส่วนใหญ่อะรูปทรงอะมันจะแบ่งไม่แบ่งครึ่งก็แบ่งสามอย่างรูปที่แล้วแบ่งสามเนี่ยรูปนี้แบ่งสามรูปนี้มันแบ่งสี่แบ่งสี่ทั้งแนวนอนและแนวตั้งดังนั้นเวลาเราขึ้นตรงนี้อย่างเวลาเรามองเนี่ยเราก็จะแบ่ง แบ่ง4ส่วนในแนวตั้งแนวนอนก่อน จากออก แบบนี้ อ่ะคราวนี้เรามาดูรูป อย่างรูปนี้ ตัว front กับ side อ่ะเราจะรู้ว่าตรงนี้คือพื้น มันวางอยู่บนพื้น front กับ side จำไว้เลยนะรูปทรงใดที่มีเส้นปะอยู่ข้างในรูปทรงนั้น เป็นรูปทรงเดียวกันไม่ได้ขาดจากกันนะอย่างเงี้ยเราจะเห็นเป็นตัว L เป็นชิ้นเดียวกันเพียงแค่ว่าเส้นปะเป็นตัวบอกว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังเหมือนแบบนี้ แต่พอมันมีสามเหลี่ยม เพิ่มขึ้นมา วางอยู่กับตัว L จำไว้เลยว่า ถ้ามันมีสองรูปทรงในด้านเดียวกัน จำเลยว่ามันต้องมีอันใดอันนึงอ่ะ ไม่อยู่หน้าก็อยู่หลัง อันนึงต้องอยู่ตื้นขึ้นมาด้านหน้าอีกอันนึงต้องอยู่เป็น background ข้างหลังถอยหลังลงไปเนี่ยอย่างเงี้ยซ้อนกันเหมือนมือพี่อันนึงรู้นะแต่เราไม่รู้หรอกว่าอันไหนอยู่บนอยู่ล่างอยู่หน้าอยู่หลังอย่างนี้ อ่ะ แต่ วิธีการของพี่นะคือให้เดาก่อนเช่นพี่เดาจาก ชิ้นไหนอ่ะอยู่ติดพื้นอ่ะพี่ให้อยู่หน้าก่อน ลองเขียนดูก่อนถ้ามันไม่ใช่ค่อยแก้ จับหลักขึ้นมาหนึ่งก่อนอะไรอยู่แปะเนี่ยชิ้นไหนอยู่แปะพื้นให้อยู่หน้าสุดก่อน คือจริงๆอันเนี้ยโจทย์เนี้ยพี่เขียนข้างๆให้เข้าใจง่ายเพราะพี่เน้นเส้นจริงๆแล้วเส้นไหนเนี่ยเข้มอ่ะมันคืออยู่หน้าแต่พอเจอข้อสอบจริงอ่ะเขาปริ้นเขาทำด้วยคอมอ่ะเขาปริ้นมาเส้นมันเท่ากันหมดอ่ะมันดูโคตรยากเลยแต่อันเนี้ยคือพยายามสอนให้ดูให้เป็น ให้ฝึก นี้แบ่งสี่ พี่ตีประมาณนี้ ตัว L ใช่ไหมพี่เขียนเลยค่ะ อันนี้เขียนเป็นตัว L อยู่หน้าสุดคำว่าหน้าสุดของพี่พี่แบ่งแบบนี้นะ ด้านฟอนต์นะตรงนี้คือหน้านะ นี่คือกลางนะนี่คือหลังนะ มองด้านฟอนต์แผ่นนี้คือหน้าถ้าถอยขยับเข้าไปคือกลางเถิบเข้าไปคือด้านหลัง อันนี้คือพี่ให้อยู่หน้าสุดอ่ะคราวนี้มาดูตัว side side ก็เป็นตัว U ข้างล่างมันติดกับพื้นพี่ก็ให้อยู่หน้าสุดเหมือนกันตรงนี้แบ่งแบบนี้เนี่ยแบ่งในนี้นี่หน้า นี่คือกลาง นี่คือหลัง ในนี้นะหน้าถ้าเถิบเข้าไปคือกลางถ้าเถิบเข้าไปคือด้านหลังนี่หน้าสุด ก็แบ่งสี่เหมือนกัน ได้แล้ว เราได้ชิ้นนี้กับชิ้นนี้แล้วนะ คราวนี้เรามาดู อย่าง เนี่ยตัวเนี้ยมันเดาได้ง่ายๆเฮ้ยเนี่ยมันรูปมันเกือบเต็มแล้วเนี่ยมันต้องเป็นสี่เหลี่ยมนี่ไงดูที่ผังเราดูด้วยความกว้างมันเท่ากันเรารู้ว่ายังไงตัวก้อนนี้ต้องเป็นสี่เหลี่ยม ก็เดาได้ง่ายๆถ้าสี่เหลี่ยมอยู่มุมนี้นี่ไงก็มุมนี้ วางมาเนี่ยมุมเนี้ย ของสองอันเนี้ย วางมาตรงนี้แล้วนี้เราก็รู้แล้วว่าอ๋อมันน่าจะประมาณนี้มันเดาได้ พอได้แบบนี้ปุ๊บแล้วก็ดูตรงเนี้ยถ้าเราลอกก็คือลอกผังข้างบนใส่ไปก่อนแต่เขียนเบาๆนะ อันนี้แบ่งสี่อันนี้มันสองช่องปุ๊บอ่ะมันคือช่องนี้ คราวนี้รูปทรงมันจะดูแปลกๆมันจะดูแหว่งๆดังนั้นวิธีการทำเติมรูปทรงให้เต็มก่อนอย่างง่ายที่สุดคือดูด้านล่างด้านล่างเนี้ยมันยกพื้นขึ้นมาหนาเท่านี้แล้ว เราเติมรูปมันให้เต็มก่อนก็คือ เขียน ให้มันเป็นความหนาแบบนี้ไป เหมือนเป็นความหนาพื้นเนี้ยขึ้นมาหนึ่งชั้นเนี่ย พอได้เสร็จปุ๊บเราดูนี้เนี่ยเห็นเปล่ามันแบ่งไปคือเราสังเกตดูนะถ้าเรามองจากตัว L อันเนี้ยเห็นป่ะอันนี้คือตัว L แล้วมันมีเส้นปะตรงเส้นข้างๆนี้ข้างล่าง ซึ่งมันก็เป็นตัวบอกแหละว่านี่ไงเส้นปะมันคือตรงเนี้ยที่มันบุ๋มไป เท่ากับว่าตรงเนี้ยมันต้องมีตรงนี้ค่ะ มันถึงจะเป็นรูปเต็ม ซึ่งจริงๆแล้วถ้ามองอ่ะไอ้สี่เหลี่ยมเนี้ยมันก็คือสี่เหลี่ยมเนี้ยแหละ แล้วเวลามันมองจากด้านฟอนต์เข้าไปอ่ะชิ้นเนี้ยกับชิ้นเนี้ยมันทับกันพอดี มันมองได้สองแบบแบบแรกคือเส้นเนี้ยเส้นประเนี้ยมันอาจจะมองว่ามันคือก้อนสี่เหลี่ยมในทั้งก้อน ก็ได้หรือมองว่ามันเป็นความสูงของก้อนข้างล่างเนี้ย เนี่ยความหนาของก้อนข้างล่างเนี้ย มันสอดทับเข้ามาเนี่ยทั้งก้อนตรงเนี้ย ก็ได้เนี่ยความหนาเนี่ยทะลุมาได้เหมือนกันมองได้สองแบบ อ่ะเท่ากับว่าเราเคลียร์แล้วฝั่งนี้เป็นตัว U ซึ่งรูปทรงมันก็เต็มแล้วเป็นมิติสามมิติเรียบร้อยด้านข้างเป็นรูปตัว L รูปทรงเป็นสามมิติเรียบร้อยคราวนี้มันจะเหลือรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเนี้ยถ้ามองคู่ข้างบนเป็นสี่เหลี่ยม มองด้านข้างนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมนี่มีเส้นอยู่นะนี่ สี่เหลี่ยม แต่ให้ดูว่าตำแหน่งเนี้ยมันตรงกัน เห็นเปล่าความกว้าง อ่ะ ดังนั้นมาดูแบบนี้ค่ะ มุมนี้ ลากเส้นตั้งลงมา เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมสามเหลี่ยมไม่ต้องสนใจ เขียนเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อน มองให้เป็นสี่เหลี่ยมง่ายๆเป็นพี่พี่ก็ตีสี่เหลี่ยมขึ้นมา เราก็จะรู้แล้วว่ามันอยู่ข้างใน เพราะว่ามันจะง่ายถ้าเราเขียนตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นมาก่อน ไอ้ความหนาหนึ่งชั้นเนี้ยเราจะรู้ว่าเส้นเนี้ยอยู่ตรงนี้แล้วเวลาเราเขียนเส้นมาจบเราจะรู้ว่าต้องจบอยู่บนพื้นนี้ นี่ก็เหมือนกัน เขียนเป็นกล่องใสๆค่ะ แล้วขีด เราจะได้เป็นแท่งกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ ถ้าเรามองด้านบนอะตรงแล้ว ถูกไหม มีสี่เหลี่ยมอันเล็ก2อัน สี่เหลี่ยมอันใหญ่ๆอันนึง แล้วที่เหลือเป็นเศษ สี่เหลี่ยมเล็ก2อัน สี่เหลี่ยมอันใหญ่อันนึง ด้านนี้เห็นเป็นตัว U เช็คได้เลยนะ เช็คตามโจทย์ เห็นเป็นตัว U เห็นเป็นสี่เหลี่ยม มันเหลือแค่ด้านนี้ที่เห็นตัว L แต่ด้านนี้มันดันเห็นเป็นสามเหลี่ยม ดังนั้นให้เราเฉือนรูปให้เป็นสามเหลี่ยมซะ เห็นมาว่าเนี่ย ถ้าเราวาดจริงๆอ่ะ มันตอนนี้เราวาดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้ แต่รูปจริงๆมันเฉือนเป็นสามเหลี่ยมเป็นแนวทะแยงมุม เราก็เฉือนเป็นสามเหลี่ยมแนวทะแยงมุม แล้วเวลาเราเฉือนอ่ะ เราเฉือนทั้งหมดเลยนะ เพราะมันไม่เห็นกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ เท่ากับว่ามุมด้านนี้ก็ต้องเฉือนเหมือนกัน มันจะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนแซนด์วิชอ่ะ อันนี้คือคำตอบสุดท้าย เราอาจจะงงๆอยู่ว่า เฮ้ย มันได้ไง มันเป็นสี่เหลี่ยมยังไงวะ งง ดูแบบนี้ การที่มันเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วสี่เหลี่ยมชิ้นเนี้ย มันเอียง มันเฉียง เวลามันเฉียงการมองลงมาด้วยสายตาของคนเรา มองจาก top view ลงมาหรือมองจากแปลนลงมา มันเห็นมุมนี้ เห็นมุมนี้ เห็นมุมนี้ลึกลงมา แล้วก็เห็นมุมนี้ลึกลงมา ซึ่งมันก็ยังเห็นเป็นรูปของสี่เหลี่ยมอยู่ มันเลยเป็นรูปนี้ อันนี้คืออยู่สูง มันคือมุมนี้ อันนี้มันอยู่เตี้ย มันคือข้างล่างนี้ ส่วนตรงเนี้ยมันเห็นยังไง ก็เห็นแผ่นเนี้ยเต็มๆอยู่แล้ว มันก็คือนี่ไง ทั้งแนวนี้เลย เนี่ยชิ้นเนี้ยเนี่ย เอียงลงมา ถ้าจากข้างบนมองนี่ก็คือชิ้นนี้ที่เอียงลงมา สองคนเข้าใจปะ อันนี้ที่พี่เขียนให้ดูอ่ะ มันคือการเขียน ISOMETRIC คือภาพมันจะเริ่มยากขึ้น ถ้ามันเป็นรูปทรงเป็นลักษณะเหมือนสามเหลี่ยมแบบเนี้ยแล้วมันเริ่มมีการมองพร้อมๆกันเห็นแล้วเราเห็นสองด้านเช่นอย่างเงี้ย เป็นสี่เหลี่ยมชิ้นเดียว แต่เห็นพร้อมกันสองด้าน คือด้านบนกับด้านข้าง ด้าน front ไอ้ด้าน side กับด้าน top view แบบนี้ โอเค ถ้าเข้าใจแล้วพี่มีโจทย์ให้ทำ
ติดตามและเป็นกำลังใจให้พี่ๆได้นะคะ โดยการ subscribe YouTube Channel Nutty Design Studio ค่ะ หรือกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook และ Instagram Nutty Design Studio นะคะ ส่วนใครมีคำถามปรึกษาหรืออยากรู้คอร์สเลยนะคะ สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ ที่ Line @nuttydesignstudio ค่ะ อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ